เพราะว่าจะมาเปิดตัวที่ไทยประมาณปลายปีนี้ New AVATR 07 นั่นเอง มาพร้อม sizing ที่ผมว่ากำลังเหมาะในการใช้งานประเทศไทยอะเทียบเคียงกับ Zeekr 7X MG IM6 Aion Hyptec HT ด้านหน้าตรงของตัว AVATR 07 เนี่ยคือแบบนี้เลย แบบนี้ เปิดปิดไฟฟ้าด้านหลัง นี่คือการพับเบาะนะครับด้านหลังวางของได้อีกหนึ่ง step จุดเด่นของแบรนด์เนี่ยผมรู้สึกว่าการเลือกใช้ material แล้วก็ความหรูหราเขาเนี่ยผมว่าได้เลยนะครับแล้วคุณดูเบาะ คู่สีเบาะของ AVATR เนี่ยทำสวยตรงนี้ได้ด้วย คือเขาจะมีโหมดไว้แบบ relax นี่คือตำแหน่งคนขับของ AVATR 07 วัสดุทุกอย่างอะบุมาอย่างดีเลยนะฮะ สเปคจากประเทศจีนจะมีทั้งตัวมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่นะครับ มอเตอร์เดี่ยวเนี่ย แต่ AVATR ทั้งนั้นเลยเห็นป่ะเนี่ย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะ สวัสดีจากเมืองฉงชิ่งประเทศจีนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม AVATR นะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะฮะทางฉางอันเนี่ยเขาพาผมมาทั้ง Deepal แล้วก็ AVATR เลยแต่ผมไปเตะตารถคันนี้คันหนึ่งเพราะอะไร เพราะว่าจะมาเปิดตัวที่ไทยประมาณปลายปีนี้ด้วยนะครับ กับด้านหลังของผมนะ New AVATR 07 นั่นเอง เป็นรถไฟฟ้า 100% ที่มาพร้อม sizing ที่เอาจริงอ่ะเขาบอกว่าเป็นน้องของ AVATR 11 แต่ผมดู sizing แล้วเนี่ยเล็กกว่ากันไม่เยอะเลย แล้วก็คุณจะได้เรื่องความล้ำนะสเปคต่างๆ เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เบื้องต้นนะครับสเปคที่คุณควรรู้มีอะไรบ้างนะครับกับราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณแบบ 1.4 ถึง 1.6 ล้านนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาไปชมรอบคันจากประเทศจีนกัน แล้วเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่าพอมาไทยแล้วจะเป็นสเปคแบบไหนออปชั่นเป็นอย่างไรก่อนมาชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง 97%สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิตอลต้อง Super Hi-Kool
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ PT เปิดรับทุกความสดใหม่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาทัวร์กันนะครับว่า AVATR 07 คันนี้สเปคเป็นไง คันจริงเป็นไง material ต่างๆ เป็นยังไงปะลุย นี่ผู้ชมด้านหน้าของเรานะครับ AVATR 07 นะฮะ ซึ่งเขาเป็นรถ SUV ไฟฟ้า 100% ที่ มาพร้อม sizing ที่ผมว่ากำลังเหมาะในการใช้งานประเทศไทยอ่ะและสีเขียววันนี้นะครับก็คือสีเขียว commercial เขาด้วยเป็นสีฮีโร่ที่เปิดตัวออกมานะครับก็จะออกแนวแบบเขียวทหารทหารนิดนึง ผมว่ามันก็สวยดีนะ กับหน้าตากับดีไซน์ที่แบรนด์ avatr เนี่ยเขาโดดเด่นอยู่แล้ว ในเรื่องของความพรีเมียมนะการเลือกใช้ material แล้วก็เรื่องการดีไซน์นะครับมีความล้ำหลาย ๆ อย่างเลยนะครับในประเทศไทยเนี่ยคุณอาจจะคุ้นชิน AVATR 11นะซึ่งขายมาสักระยะหนึ่งแล้ว AVATR 07เนี่ยจะมี sizing ที่เล็กลงมานะครับทั้งความยาวความกว้างเนี่ยเล็กลงมาหน่อยหนึ่งผมว่ามันเหมาะกับการใช้งานในบ้านเรามากขึ้น กับราคาค่าตัวที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ 1.4 ถึง 1.6 ล้านโดยประมาณเนาะสเปคนะฮะยังไม่รู้ว่าจะทำตลาดอย่างไรบ้างแต่เนี่ยคือราคาคาดการณ์ นะครับโดย AVATR 07เนี่ยนะเป็นรถไฟฟ้าที่มาพร้อม sizing เนี่ยเทียบเคียงกับ Zeekr 7X นะครับ MG IM6 หรือ Aion Hyptec HT หรือ XPeng G6 อะไรประมาณนั้นนะแต่ดีไซน์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็มิติตัวถัง Dimension ของตัว AVATR 07 เนี่ยนะครับ นี่เป็นไงประเทศจีนนะฮะ มิติตัวถัง Dimension ของตัว AVATR 07 นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 4,825 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,980 มิลลิเมตร ความสูง 1,620 มิลลิเมตร Wheelbase คันนี้นะครับ 2,940 มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 1,325 ลิตร เมื่อพับเบาะหลัง ก็คันนี้ความเป็นรถไฟฟ้าเนอะมี frunk ด้านหน้าความจุประมาณ 90 ลิตร ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือ CD เนี่ยคันนี้อยู่ที่ประมาณ 0.259 เท่านั้นเอง โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องของการดีไซน์ดีกว่านะครับ ด้านหลังเนี่ยคือตัว AVATR 11 นะฮะ AVATR 11 คือคันนู้น คันนี้คือตัว 07 รุ่นใหม่เห็นปะ sizing เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย เล็กกว่านิดหน่อยแค่นั้นเอง แต่ความที่คุณจะได้คืออะไร คือมันดูล้ำนะฮะกว่าความเป็นตัวรุ่นพี่เขาเนาะ เพราะมันมาที่หลัง นะฝากระโปรงเป็นแบบนี้เลย นี่คือสีเขียวเขาเห็นปะเวลาโดนแดดตกกระทบเนี่ยก็จะเป็นแบบ metallic แบบนี้นะฝากระโปรง เซาะร่องแบบนี้โลโก้ AVATR นะฮะเรืองแสงตามสไตล์เขาแล้วก็นี่จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียน ลิ้นด้านล่างเป็นสี gloss black พร้อมกับช่องดักลม อันนี้เปิดปิดไฟฟ้าตามสไตล์อยู่แล้วนะแล้วด้านหน้าตรงของตัว AVATR 07 เนี่ย นะครับ ด้านหน้าตรงของตัว AVATR 07 เนี่ยคือแบบนี้เลยนะไฟ Daytime Running Light ไฟหน้าจะอยู่ขอบด้านข้างแบบนี้ นี่คือชุดโคมไฟเขานะครับหน้าตาก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ ตามลักษณะของแบรนด์เขาตัวล้อนะฮะ 07 ก็จะได้ นี่ล้อลวดลายแบบนี้เลยแต่มาไทยจะเป็นล้อลวดลายไหนเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งสเปคนะครับ 25550 R20 นะครับดิสเบรก4ล้อมีมาให้และกรุภายในเนี่ยหายห่วงอยู่แล้ว เป็นตัววัสดุ soft รอบคันเลย ก็จะช่วยเรื่องการเก็บเสียงแน่นอนรถไฟฟ้า คันนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือกล้องรอบคันเยอะมาก กล้องกับเรดาร์กับเซ็นเซอร์ครบเลย บริเวณหลังคาก็มี นะครับตรงนี้ก็กล้อง ตรงนี้ก็กล้อง ตรงนี้ก็กล้องนะครับ กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยว กล้องรอบคันมีมาให้ และการตกแต่งรอบคันจะเป็นสี gloss black ด้านล่างเขียน avatr นะครับนี่ คุณดูด้านข้าง ส่งมาดีนะ คือต้องบอกก่อนคุณผู้ชมว่าคันนี้เนี่ยเล็กกว่า 11 ซึ่ง 11 ถ้าเกิดใครเคยไปขับที่ไทยแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูยุบยวบมันดูนุ่มๆไปหน่อยตอนเนี้ย 11 เขามีรุ่นปรับช่วงล่างมาใหม่แล้ว แล้วผมฟัง brief มาว่าตัว 07 เนี่ยมีการปรับช่วงล่างให้มัน firm มากกว่ารุ่นพี่ด้วย เพราะว่าเขาจะเน้นความสนุกมากกว่า เดี๋ยวรอดูนะมาไทยแล้วเป็นยังไง สเปคยางด้านหลัง 25550 R20 เหมือนกันนะจุดชาร์จไฟนะอยู่ฝั่งซ้ายแต่ที่นี่เป็นประเทศจีนเนี่ยช่องชาร์จไฟเลยยังเป็นแบบนี้อยู่ เดี๋ยวมาไทยก็จะเป็นสเปคไทยอยู่แล้วนะครับ CCS Type 2 นะครับแบบนี้ เปิดปิดไฟฟ้าด้านหลัง ก็จะดีไซน์ดึงเอกลักษณ์ของความเป็น avatr มานะมันจะเป็นไฟนะแล้วก็กระจกด้านหลังตรงนี้ไม่มีตัวใบปัดนะ เป็นไล่ฝ้ากล้องแล้วก็ไฟเบรกด้วยที่ 3 หลังคาเป็นกระจก โลโก้ด้านหลังก็เรืองแสงนะครับ นี่คือไฟเขา นะตรงนี้เป็นรมดำด้วย ผมว่าเท่ดีนะแล้วก็คำว่า 07 ก็รมดำ นี่ ประมาณนี้ ทรงดีเลยนะ ผมว่า ถ้าราคามาอย่างที่บอกอะ1.3 ล้าน 1.4 ล้านถึงประมาณ1.6 ล้านในตัวท็อปหรืออะไรเงี้ยน่าสนใจไม่น้อย เปิด trunk ด้านหลัง ความจุตั้งแต่ 500 ถึงประมาณ 1,300 กว่าลิตร ก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือการพับเบาะ คันนี้พับเบาะเนี่ย ก็จะไม่ได้เรียบ 100%นะ ก็จะยกขึ้นมาแบบนี้ แต่พื้นที่เหลือเยอะมาก นะครับ ด้านหลังวางของได้อีก1 step แบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุพลาสติกนะ แต่รู้สึกว่า material ค่อนข้างดี ไม่ได้ดูกอกแกกนะครับ อ่ะ ปิด ทีนี้ก่อนไปดูภายใน เดี๋ยวผมเปิดระบบไฟรอบคันให้ดูก่อนนะครับ ที่จีนเนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยซ้ายไง เราเลยต้องมาฝั่งนี้ เปิดไฟฉุกเฉิน ประมาณนี้ ดูการทำงานของระบบไฟเลี้ยวเขา นี่ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้ จะเป็นเส้นด้านล่างนะครับ ตรงนี้คือ daylight กับไฟหรี่ นี่คือด้านหน้าตรง นะครับอ่ะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะ ไฟด้านหลังกระพริบแบบไหน ก็จะเป็นแบบนี้เลย ไฟ LED Light Guiding กับไฟเลี้ยวเส้นยาวมาก นะครับ อ่ะ ทีนี้ดูภายในกันหน่อย จุดเด่นของแบรนด์เนี่ยผมรู้สึกว่าการเลือกใช้ Material แล้วก็ความหรูหราเขาเนี่ยผมว่าได้เลย งานประกอบต่างๆนะครับ กระจกคู่นี่ double glass แบบนี้ ซึ่งก็จะช่วยเรื่องการเก็บเสียงที่ดีมากขึ้นนะครับ แผงประตูบุนุ่มทั้งหมด Ambient Light ปุ่มตรงนี้คือที่เปิดประตูนะครับ แล้วก็กระจกลง one step 4 บาน เป็นแบบนี้เลยเรียบๆ ทุกจุดจะเป็นบุนุ่ม จะไม่มีจุดตรงไหนเป็นพลาสติกขึ้นรูปยกเว้นตรงนี้ แค่นั้นที่เหลือเนี่ยบุนุ่มทั้งหมดเลย นี่คือแผงประตู นะครับแดชบอร์ดก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว avatr คือจะเป็นจอ2 layer ด้านบนชุดมาตรวัดเป็นจอเล็กๆ ฝั่งตรงนู้นก็เป็นจอนะครับที่คุณสามารถ adapt ได้ไว้ให้คนนั่งดู แล้วก็ layer ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยที่ตัดบนตัดล่าง ก็จะช่วยให้เวลาหมุนวงเลี้ยวเนี่ยมันกระชับมากขึ้น ไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับส่วนจอกลางก็เป็นจอใหญ่แบบนี้เลย wireless charge 2ตำแหน่งที่วางแก้วนะครับแล้วคุณดูเบาะ คู่สีเบาะของ AVATR เนี่ยทำสวยทุกรุ่นเลย อันนี้เป็นสีขาวผสมกับสีออกแนวเหมือนกาแฟกาแฟนะครับ แม้ว่าจะเป็นคนขับคุณสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วย คือเขาจะมีโหมดไว้แบบ relax อะไว้นอนได้ นะครับเนี่ยปรับไฟฟ้าทุกตำแหน่งและวัสดุเนี่ย ใช้ได้เลยนะ ไม่ได้เป็นพลาสติกกอแกงนะ บันไดข้างเรืองแสง AVATR จุด นะที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งตรงนี้ ด้านล่าง layer ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่อง SD card แล้วก็ USB Type C 1 Type A 1 จริงๆก็จะมีฟังก์ชันที่กดปุ่มแล้วประตูปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะ นี่คือตำแหน่งคนขับของ AVATR 07 ที่กำลังจะไปไทยประมาณปลายปีนี้ นะครับพวงมาลัยแบบนี้เพื่ออะไรเห็นป่ะ จะได้ไม่บังตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับด้านล่างก็เป็นตัดจะได้เพิ่มพื้นที่ในการขับ เวลาขับจริงๆก็อยู่ประมาณนี้ เวลาหมุนก็ เท่านั้นเลยนะครับ ฝั่งซ้ายระบบนะฮะไฟฝั่งขวาระบบเกียร์เป็นแบบนี้สำหรับแบรนด์นี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็น scroll แบบนี้ได้เลย ปรับเรื่องการแสดงผล Ambient Light จะมีรอบคันแบบนี้เลย ขอบตรงนี้ ขอบตรงนี้ นะครับ ขอบด้านบน ตรงนี้เป็นหน้าจอนะครับมาตรวัด ส่วนฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงผลแล้วแต่เราปรับ แล้วก็ตรงนี้จะ ซ่อนตรงช่องแอร์ ช่องแอร์ด้านบนเป็นแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยที่ผมบอกมาว่าผมก็ไม่ค่อยสะดวกในการใช้แอร์ของรถคันนี้คุมทุกอย่างที่หน้าจอ เปิดไปปั๊บ นี่ คุณก็จะต้องปรับองศาการปรับแอร์แบบนี้ นะตรงกลางก็ออกมาบริเวณนี้ บริเวณคนขับกับคนนั่งออกด้านบนตรงนี้ นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ระบบทุกอย่างให้มาครบนะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะเป่าลมอุ่น ลมเย็นนะฮะ เบาะนวดมีมาให้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เรื่องของกล้องรอบคันนะเดี๋ยวเปิดให้ดู พอดีเป็นภาษาจีนอาจจะแบบ คลำๆหน่อยนะ อ่านไม่ออกจริงๆนะครับ พยายามจะดูให้นะ <laughs> เอาตามที่เขาเรียกว่า common sense ที่มันควรจะเป็นอ่ะนี่คือ shortcut เปิดไฟตัดหมอกนะฮะ ปรับเรื่องนี่ auto brake hold โหมดการขับขี่นี่โหมดการขับขี่ Eco Normal Sport ให้เดานะนี่มีเสียงเห็นปะ ว่าปรับประมาณนี้ ซึ่งหน้าจอเขาค่อนข้างชัดเลย นะครับ จีนเก่งตรงนี้จริงๆนะครับ หน้าจอเขาชัดแจ๋วเลย แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอแบบแบนๆนะด้านล่างคือช่องแอร์ที่เราปรับองศาการปล่อยลมแอร์ได้ wireless charge นะครับ ช่องวางแก้วก็ดันลงแบบนี้ได้ นะฮะที่เท้าแขนเปิดฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ นี่เหมือนกัน ยกขึ้น ด้านบนก็จะมีกล้องนะฮะบันทึกภาพกับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนแล้วก็มี ambient light วัสดุทุกอย่างอ่ะบุมาอย่างดีเลยนะฮะมีกระจกมีไฟไฟแบบนี้แต่งหน้าสวย นะครับแล้วคุณดูนี่ คุณดูการนั่ง AVATR 07 ก็จะเป็นรถสไตล์แบบ SUV ที่ไม่ได้ดูเตี้ยนะครับเป็นรถอเนกประสงค์ที่พรีเมียมประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับผมลองนั่งแบบปกติคนนะนี่นั่งแบบปกติ และเดี๋ยวผมจะไปลองนั่งเบาะโดยสารแถวหลังให้ดูนะครับว่ามันสบายไหม ประมาณนี้นะเนี่ยทัศนวิสัยต่างๆทำได้ดีเลย นะครับแต่วัสดุดีมากจริงนะคือ เบาะนั่งทุกอย่างก็โอเคนะครับเหมือน AVATR นะฮะ11แหละที่เคยไปลองขับอะพรีเมียมมากแต่ AVATR 11เนี่ยมาติดตรงที่ช่วงล่างมันนุ่มไปหน่อยหนึ่งในมุมผมเนาะแต่ตอนนี้เขามีอย่างที่บอกมีช่วงล่าง sport suspension มาซึ่งยังไม่ได้ไปลองขับนะเดี๋ยวผมได้คิวจะเอามาลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะลงจากรถกดปุ่ม แบบนี้เลยเป็น Welcome Seat นะครับเบาะก็จะถอยออกให้พวงมาลัยก็จะดันขึ้นเพื่อให้ขึ้นลงได้ง่ายนะครับนี่ ดูวัสดุตรงนี้ ดูนะประตูปิดไป ปั๊บเปิดประตูออกมา ตอนนี้เบาะพับอยู่นะเดี๋ยวผมจะ ดันเบาะขึ้นมานั่งปกติ นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งใช้งานจริงเมื่อกี้นะสำหรับตัว AVATR 07 นะครับกระจกด้านหลังจะเป็นชิ้นเดียวแหละนะไม่ได้เป็นคู่เหมือนตอนหน้าแต่วัสดุเนี่ยบุนุ่มเหมือนกันทั้งหมดนะดอกลำโพงกระจกลงตรงนี้ทุกอย่างบุนุ่มจุดที่เราจะต้องสัมผัสอ่ะและด้านหลังเบาะก็จะเป็นประมาณนี้ นะมีแอร์มาให้ด้วยซึ่งแอร์ด้านหลังดีมากคือมันไม่ต้องปรับที่จอมันปรับที่มือแล้วก็ด้านล่างเนี่ยวางของได้ พื้นก็จะเรียบถึงกันหมดนะครับองศาประตูเปิดได้ประมาณนี้อาจจะไม่ได้กว้างมากนะเพราะคันเขาก็ไม่ได้ใหญ่เท่ารุ่นพี่อย่างหนึ่งนะครับเบาะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือแบ่งไปเลยเนี่ยนั่งได้3ท่านพนักพิงศีรษะก็จะโอบรับสรีระแบบนี้ ISOFIX มีมาให้นะครับเบาะเนี่ยดูน่านั่งมากแล้วก็ที่เท้าแขนเนี่ยมีความพรีเมียมอย่างหนึ่ง ยกลงมาคุณดูนะนี่ ที่เท้าแขนด้านหลัง นี่เป็นไงลงแบบ smooth เลยซึ่งที่เท้าแขนด้านหลังเนี่ยวางแก้วได้2ตำแหน่งและคุณสามารถเปิดปิดม่านนะครับปรับตัวเบาะอุ่นนะซ้ายขวาได้แล้วก็ปรับพับเบาะจากตรงนี้ก็ได้ นี่ คุณดู เนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ ขึ้นไปลองนั่งกันดู 07 นี่ เมื่อกี้ผมนั่งใช้งานจริงด้านหน้านะนี่คือตำแหน่งเบาะโดยสารตอนหลังของตัว AVATR 07 นี่ดูพื้นดิ ดูพื้นโอ้โหเหลือประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็พื้นเนี่ยเรียบแบบนี้อ่ะนี่ครับสำหรับเบาะโดยสารตอนหลังนั่งสบายอยู่นะคือมันไม่ได้กว้างเหมือนรุ่นพี่11เขาแหละนะฮะแต่แค่ถ้าเกิดเทียบกับ sizing แล้วก็นั่งสบาย legroom อาจจะเหลือไม่เยอะแต่ headroom เหลือเยอะเลยนะฮะมีไฟก็นวลๆแบบนี้ นะแล้วก็มือจับทุกอย่างให้มาครบโอ้ขอบคุณน้องอิงจาก Tech Hangout ด้วยนะฮะนี่ถือให้ด้วย <laughs> นี่นะครับเบาะนั่งสบายนะฮะคือด้านหลังเนี่ยเบาะมันจะไม่ได้เป็นแบบแบนๆอ่ะมันจะโอบรับสรีระแล้วก็มีพนักพิงศีรษะแบบนี้ ได้เลย โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงเรื่องสเปคกันต่อดีกว่าป่ะลงจากรถ รอลุ้นราคากับรอลุ้นช่วงล่างว่ามาไทยแล้วจะเป็นยังไงสำหรับคันนี้เอาจริงน่าสนใจมาก ทีนี้เนี่ยมาคุยเรื่องสเปคกันดีกว่านะครับสำหรับตัว AVATR 07 รุ่นนี้ นะครับว่าที่จีนเนี่ยเขาเป็นสเปคยังไง เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าไทยเนี่ยจะมากับตัวเลขแบบไหนบ้างสเปคจากประเทศจีนจะมีทั้งตัวมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่นะครับมอเตอร์เดี่ยวเนี่ย343 แรงม้า 365 นิวตันเมตรนะเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะ Rear Wheel Drive นั่นเองแบตเตอรี่เนี่ยเป็นตัว 800 โวลต์ด้วย แล้วก็เป็นแบต LFP นะครับของ CATL ขนาดความจุเนี่ย 82.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะระยะวิ่งชาร์จไฟเต็มอยู่ที่ 610 กิโลเมตรต่อการชาร์จ NEDC 0 100 อยู่ที่ประมาณ 6.3 วิ แล้วก็top speed ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์คู่เนี่ยพละกำลังเนี่ย 598 แรงม้าเลย แรงบิดสูงสุดนะครับ 645 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ all wheel drive นะครับ แบตเหมือนกัน LFP นะฮะ ขนาดความจุคือ 82.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จไฟเต็มอันนี้น้อยลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวมอเตอร์คู่นะครับ ชาร์จไฟเต็มเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ 570 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แต่0ถึง100 คันเนี้ย3.9 วิ แล้วก็top speed 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน คันนี้เนี่ย DC Fast Charge นะครับ รับได้สูงสุดประมาณ 420 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ปล่อย V2L ได้ 3.3 กิโลวัตต์นั่นเอง นี่คือ AVATR 07 นะครับ จากประเทศจีนเนาะ ก็สวัสดีจากฉงชิ่งอีกทีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนะว่า พอมาเปิดตัวที่ไทยจะเป็นสเปคยังไงและราคาเท่าไหร่ โชว์ซะหน่อย ณวันนี้นะครับ วันที่ 3 วันที่ 4 กันยายน ที่ฉงชิ่งประเทศจีน บอกเลยนะ ร้อนกว่าไทยอีก <laughs> นี่นะฮะโชว์รูม AVATR ใหญ่ ๆ ของเขาเลย ใครมาจีนมาฉงชิ่งก็มาเยี่ยมชมมาชมกันได้ แล้วคุณดูรถที่อยู่กับผมตอนนี้ AVATR เขาเยอะจริงๆ อาจจะเป็นรถลูกค้าขออภัยด้วยนะ แต่ AVATR ทั้งนั้นเลยเห็นป่ะเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ